ปัจจัยหลักที่ไม่ควรมองข้ามในการตัดสินใจทำประกันสุขภาพมีอะไรบ้าง ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดเป็นรายการโปรดและกดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับรู้ด้วยนะคะ ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ วันหนึ่งมีทั้งฝนตก มีทั้งแดดออก อากาศร้อน มีทั้งฤดูหนาวในวันเดียวกันใช่ไหมคะทำให้ร่างกายเราอาจจะเกิดเจ็บป่วยได้ง่าย ถ้าเรามีประกันสุขภาพ รองรับไว้ เวลาเราเจ็บป่วยจะต้องเข้ารับการรักษาพยาบาล ก็จะมีความคุ้มครอง มีความอุ่นใจในกรณีที่เราจะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลใช่ไหมคะค่ะ มีปัจจัย 3 ปัจจัยหลักที่เราจะนำมาประกอบในการตัดสินใจที่จะทำประกันสุขภาพนะคะ ข้อ 1 ก็คือ มีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆ ที่เราไม่คาดคิดมาก่อน เช่น มีโรคโควิด-19 นั้นใช่ไหมคะ ที่เกิดขึ้นมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ทุกวันนี้ก็ยังมีการระบาดอยู่ไม่หยุดอยู่นะคะ ข้อ 2 ก็คือเบี้ยเพียงเล็กน้อยเบี้ยหลักร้อยหลักพัน แต่ว่ามีความคุ้มครองหลักหมื่นหลักแสนนะคะ ข้อ 3 คือ โรคเก่าๆ เช่นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน ก็ยังมีอยู่นะคะ ยังไม่หายไปจากโลกนี้ เราก็ยังจะต้องเผชิญอยู่ เนื่องจากพฤติกรรมการดำรงชีวิตของเรา หรือว่าปัจจัยหลายอย่างนะคะค่ะ ถ้าหากว่าเรามีประกันสุขภาพ หรือประกันโรคร้ายแรง คุ้มครองไว้ก็จะเกิดความอุ่นใจใช่ไหมคะค่ะถ้าหากว่าท่านสนใจ อยากจะทำประกันสุขภาพหรือประกัน โรคร้ายแรง หรือประกันชีวิต ประกันภัยทุกรูปแบบต่อพรบในราคาสมาชิกผ่อนได้ทักลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูหมีมานะคะครูหมีจะบริการทุกท่านค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าท่าน สนใจอยากจะสมัครเป็นสมาชิกทำเองในราคาสมาชิก หรือและสร้างรายได้ในการรับทำให้คนอื่น ก็สอบถามมาได้นะคะครูหมีจะบริการทุกท่านค่ะ